ค่ะก็สวัสดีนะคะ นักศึกษาที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้นะคะครูสุวัชราศิริสินนะคะก็จะได้ มา สอนออนไลน์นะคะในรายวิชาทักษะการขยายอาชีพนะคะวันนี้ก็จะมาขึ้นบทที่สามนะคะการจัดการความเสี่ยงนะคะ ค่ะบทที่สามนะคะหัวข้อย่อยนะคะก็จะมีนะคะเรื่องที่หนึ่งนะคะความหมายของการจัดการความเสี่ยงนะคะ เรื่องที่สองนะคะ องค์ประกอบของการจัดการความเสี่ยง นะคะเรื่องที่สามนะคะการวิเคราะห์ปัจจัยความเสี่ยงนะคะทางธุรกิจนะคะเรื่องที่สี่นะคะการประเมินความเสี่ยง นะคะเรื่องที่ห้านะคะการกำหนดมาตรการ นะคะแก้ไขและป้องกันความความเสี่ยงนะคะเรื่องที่หกนะคะการประเมินผล มาตรการแก้ไขและป้องกัน นะคะเรื่องที่เจ็ดนะคะ การวางแผนบริหารความเสี่ยงนะคะและเรื่องที่แปดนะคะการติดตามประเมินผล นะคะ การบริหารความเสี่ยงนะคะ ค่ะ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องที่หนึ่งนะคะ ความหมายของการจัดการความเสี่ยงนะคะก็คือนะคะ ความเสี่ยงก็คือโอกาสที่จะเกิดนะคะความผิดพลาดนะคะความเสียหายนะคะหรือเหตุการณ์นะคะที่ไม่พึงประสงค์นะคะหรือการกระทำใดๆนะคะที่อาจจะเกิดขึ้นภายใต้สถานการณ์นะคะที่ไม่แน่นอนอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะและผลกระทบหรือทำให้การดำเนินงานนะคะไม่ ประสบผลสำเร็จนะคะตามเป้าหมายนะคะขององค์กรนะคะ แล้วก็ การจัดการความเสี่ยงนะคะกระบวนการดำเนินงานขององค์กรนะคะที่เป็นระบบ นะคะและต่อเนื่องนะคะเพื่อช่วยให้องค์กรลด มูลเหตุนะคะของแต่ละโอกาสนะคะที่จะเกิดความเสียหายนะคะให้กับอนาคต นะคะ ขององค์กรนะคะแล้วก็ประเภทนะคะ ประเภทความเสี่ยงนะคะก็จะจำแนกออกเป็นสามประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทที่หนึ่งนะคะความเสี่ยงที่เป็นอุปสรรคหรืออันตรายนะคะนี้นะคะก็ สภาวะนะคะ ด้านกายภาพนะคะแล้วก็ ชนิดสิ่งก่อสร้างที่เอื้อต่อการเกิดเพลิงไหม้นะคะ แล้วก็สภาวะด้านศีลธรรมนะคะโอกาสนะคะเกิดการฉ้อโกงของ พนักงานอย่างนี้นะคะแล้วก็สภาวะในด้านจิตสำนึกนะคะในการป้องกันนะคะก็อย่าง เช่นการ ปล่อยให้เครื่องจักรทำงานนะคะโดยไม่มีการควบคุมนะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นความเสี่ยงนะคะที่เป็นอุปสรรคนะคะหรืออันตรายนะคะ แล้วก็สองนะคะความเสี่ยงที่ไม่แน่นอนนะคะอาจจะเป็นความเสี่ยงจากภัยธรรมชาตินะคะความเสี่ยงจากมนุษย์นะคะ เช่นสภาวะทางเศรษฐกิจนะคะแล้วก็สามความเสี่ยงที่เป็นโอกาสนะคะนี้นะคะคือไม่ส่งเสริมสนับสนุนนะคะทางทักษะ นะคะให้แก่บุคลากรนะคะในความเสี่ยงที่เป็นโอกาสนะคะ ต่อไปนะคะจะมาขึ้นนะคะเรื่องที่สองนะคะ องค์ประกอบนะคะของการจัดการความเสี่ยงนะคะก็จะมีทั้งหมดนะคะแปดองค์ประกอบด้วยกันนะคะซึ่ง หนึ่งนะคะสภาพแวดล้อมภายในองค์กรนะคะสองนะคะ การกำหนดวัตถุประสงค์นะคะ สามนะคะการบ่งชี้เหตุการณ์ สี่การประเมินความเสี่ยงนะคะห้าการตอบสนองความเสี่ยงนะคะหกกิจกรรมการควบคุมนะคะ เจ็ด ข้อมูลและการติดต่อสื่อสารนะคะและก็แปดนะคะ การติดตามนะคะ อันนี้เป็นองค์ประกอบของการจัดการความเสี่ยงนะคะ ค่ะต่อไปจะมาขึ้นในเรื่องที่สามนะคะ การวิเคราะห์นะคะการวิเคราะห์ปัจจัยความเสี่ยงนะคะทางธุรกิจนะคะ ต้นเหตุของความเสี่ยงนะคะหรือปัจจัยความเสี่ยงนะคะต้องระบุได้ว่านะคะเกิดขึ้นที่ไหนนะคะเมื่อไหร่ อย่างไรนะคะ แล้วก็ จำแนกออกเป็นสองประเภทด้วยกันนะคะอันนี้นะคะ ประเภทที่หนึ่งนะคะ ความเสี่ยงภายในนะคะหรือความเสี่ยงที่ไม่เป็นระบบนะคะก็จะมีความเสี่ยงจากการบริหารนะคะ ความเสี่ยงด้านโครงสร้างทางการเงินนะคะ ความเสี่ยงที่มีสาเหตุจากพนักงานนะคะอันนี้นะคะแล้วก็ ความเสี่ยงประเภทที่สองนะคะก็จะเป็นความเสี่ยงภายในนะคะหรือความเสี่ยงที่เป็นระบบ นะคะก็จะมีความเสี่ยงจาก ระบบเศรษฐกิจนะคะหรือนโยบายของรัฐนะคะ และความเสี่ยงด้านการเมืองนะคะและก็สังคมนะคะ แล้วก็ความเสี่ยงจากภัยพิบัติธรรมชาตินะคะอันนี้ นะคะแล้วก็ต่อไปนะคะมาดูนะคะ กระบวนการวิเคราะห์ ปัจจัยความเสี่ยงนะคะทางธุรกิจนะคะก็จะมี ทั้งหมดนะคะสี่ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะก็จะเป็น กำหนดความเสี่ยงนะคะขั้นตอนที่สองนะคะก็จะเป็นการประเมินความเสี่ยง นะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่สามนะคะ กำหนดมาตรการแก้ไขและป้องกันนะคะแล้วก็ ขั้นตอนที่สี่นะคะประเมินประเมินผลนะคะของมาตรการแก้ไข นะคะและการป้องกันนะคะ ต่อไปนะคะก็จะมาขึ้นนะคะในเรื่องที่สี่นะคะเรื่องที่สี่นี้ก็จะเป็นหัวข้อนะคะการประเมินความเสี่ยงนะคะ การประเมินความเสี่ยงนะคะก็หมายถึง นะคะการวิเคราะห์และการจัดลำดับนะคะโดยพิจารณาจากการประเมินนะคะจากโอกาส นะคะที่จะเกิดความเสี่ยงนะคะ และความรุนแรง นะคะของผลกระทบจากเหตุการณ์นะคะของความเสี่ยงนะคะต่อการบรรลุวัตถุประสงค์ของกระบวนการทำงานนะคะของหน่วยงานหรือองค์กรนะคะอันนี้นะคะ แล้วก็โอกาสที่จะเกิดนะคะ โอกาสที่จะเกิด ก็จะหมายถึงนะคะความถี่ นะคะ หรือ นะคะโอกาสนะคะ ที่จะเกิดเหตุการณ์นะคะความเสี่ยงนะคะ ต่อไปนะคะผลกระทบก็จะหมายถึงนะคะ ผลกระทบก็จะหมายถึงความรุนแรงนะคะของความเสี่ยงนะคะ ของความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นนะคะจากเหตุการณ์ต่างๆนะคะแล้วก็ ระบบความเสี่ยงนะคะ ระบบความเสี่ยงนี้นะคะก็จะหมายถึงนะคะ สถานะของความเสี่ยงนะคะที่ได้จากนะคะการประเมินโอกาสนะคะและผลกระทบ นะคะของแต่ละปัจจัยเสี่ยงอันนี้นะคะ ต่อไปนะคะหัวข้อต่อไปนะคะความสำคัญนะคะ ของการประเมินความเสี่ยงนะคะ ก็เพื่อให้ความเสี่ยงอยู่ในระดับ ที่องค์กรรับได้นะคะแล้วก็เพื่อให้ตัดสินใจ นะคะ ตอบสนอง ความเสี่ยงได้ดียิ่งขึ้นนะคะแล้วก็เพื่อให้องค์กร คุ้นชินกับเหตุการณ์นะคะที่ไม่คุ้นเคยนะคะ ต่อไปนะคะขั้นตอนการประ ประเมินเกณฑ์ความเสี่ยงนะคะมีทั้งหมดสี่ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะเรามาดูนะคะ กำหนดเกณฑ์การประเมินขั้นพื้นฐานนะคะนี้นะคะแล้วก็สองนะคะ การประเมินโอกาสนะคะและผลกระทบ นะคะของความเสี่ยงนะคะ ดูนะคะ สามนะคะการวิเคราะห์ความเสี่ยงนะคะอันนี้ นะคะแล้วก็สี่นะคะการจัดลำดับความเสี่ยงนะคะอันนี้คือเรื่องที่สี่นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะเรื่องที่ห้านะคะ การกำหนดมาตรการแก้ไขและป้องกันความเสี่ยงนะคะก็จะมีทั้งหมดห้ามาตรการนะคะขององค์กรนะคะหนึ่งนะคะ คือความพร้อมนะคะการเตรียมความพร้อมนะคะองค์กรจะต้องซักซ้อมนะคะ รับมือ นะคะ อุบัติเหตุต่างๆนะคะแล้วก็สอง นะคะ คือการตอบสนองอย่างฉับพลันนะคะอย่างนี้นะคะก็จะต้องมีอุปกรณ์ที่มีคุณภาพนะคะ ไว้นะคะตอบโต้ภัยนะคะแต่ละชนิดนะคะ ได้ทันเวลานะคะ แล้วก็สามนะคะ การช่วยเหลือกู้ภัยนะคะเป็นกระบวนการป้องกันนะคะชีวิตทรัพย์สินขององค์กรนะคะอันนี้จะได้ผลและทันเวลานะคะอย่างเช่นนะคะ หน้ากากกันไฟอย่างนี้นะคะสี่ นะคะก็คือการกลับเข้าทำงานนะคะเมื่ออุบัติเหตุนะคะหรืออุบัติภัยสิ้นสุดลง แล้วนะคะจะต้องกลับไป ที่เดิมนะคะให้เร็วที่สุดนะคะเพื่อที่จะไปซ่อมแซมนะคะสิ่งที่มันเสียหายนะคะในส่วนตรงนี้นะคะแล้วก็ห้านะคะ ก็คือการกลับคืนสู่สภาวะปกตินะคะก็เหมือนไม่เคยเกิดอะไรเกิดขึ้นมาก่อนนะคะอันนี้นะคะ อันนี้จะเรื่องที่ห้านะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาขึ้น นะคะในเรื่องที่หกนะคะ เรามาดูนะคะเรื่องที่หกนะคะก็จะเป็นการประเมินผล นะคะของมาตรการการแก้ไขนะคะ และการป้องกันนะคะอันนี้นะคะก็ การประเมินผลของมาตรการแก้ไขนะคะและการป้องกันนะคะก็จะหมายถึงนะคะการพิจารณานะคะมาตรการแก้ไขและการป้องกันความเสี่ยงนะคะ อองค์กรนะคะ ช่วยแก้ไขและป้องกันนะคะปัจจัยความเสี่ยงนะคะมีการประเมินแล้วว่านะคะความเสี่ยงจะอยู่ในระดับสูง นะคะหรือสูงได้จริงหรือไม่นะคะก็จะมีนะคะจุดประสงค์หลักนะคะสามประการนะคะในส่วนตรงนี้ นะคะแล้วก็ ได้แก่นะคะ หนึ่งนะคะการกำหนดกิจกรรม นะคะการประเมินผล นะคะที่ควรจัดให้มีขึ้นนะคะ สองนะคะ การพิจารณาเป็นการประเมินผลนะคะที่กำหนดขึ้น นะคะ มีการดำเนินการอย่างไร นะคะ สาม นะคะพิจารณาว่า ผลการประเมินเป็นไปตามที่ต้องการหรือไม่นะคะแล้วก็สามารถส่งผลนะคะให้เกิดความเสี่ยงลดลงหรือไม่นะคะ ต่อไปนะคะมาดูนะคะการประเมินผลนะคะมาตรการแก้ไขและการป้องกันนะคะเป็นวิธีการ นะคะที่ นำมาใช้ในทางปฏิบัติงานนะคะเพื่อควบคุม ความเสี่ยงนะคะที่จะเกิดขึ้นนะคะโดยปกติจะมีอยู่ในทุกขั้นตอนนะคะของการ ปฏิบัติงานอยู่แล้วนะคะอย่างเช่นนะคะการกำหนดนโยบายนะคะการบันทึกการทำบัญชีนะคะการดูแลป้องกันทรัพย์สิน นะคะแล้วก็ การควบคุมงานนะคะการอนุมัติอย่างนี้ นะคะการมอบอำนาจการตรวจสอบ นะคะการให้คำปรึกษาแนะนำนะคะแล้วก็ การจัดทำเอกสารหลักฐานพวกนี้นะคะ การรายงานผลการปฏิบัติงานนะคะอันนี้นะคะแล้วก็เมื่อได้ประเมินผล ของมาตรการแก้ไขและป้องกันความเสี่ยงแล้วนะคะตลอดจนจัดลำดับความเสี่ยงแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปก็คือการวิเคราะห์นะคะ การวิเคราะห์การประเมินผลเดิมนะคะที่มีอยู่ก่อนว่ามีการจัดการประเมินผล นะคะเพื่อช่วยลดความเสี่ยงได้อย่างไรนะคะแล้วก็ รวมทั้งพิจารณาการประเมินผล นะคะ ที่กำหนดไว้แล้วนะคะ ได้มีการนำไปปฏิบัติ หรือไม่อย่างไรนะคะ ค่ะ ไปเราจะมาขึ้นในเรื่องที่เจ็ดนะคะ เรื่องที่เจ็ดนะคะการวางแผน นะคะ การวางแผนบริหารความเสี่ยงนะคะ การวางแผนบริหารความเสี่ยงนะคะก็ ก็คือนะคะก็จะลด หรือควบคุมความเสี่ยงนะคะการกระจายความเสี่ยงนะคะให้หลายฝ่ายร่วมกันจัดการแก้ไขนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยง ความเสี่ยงนะคะก็คือการยกเลิกนะคะหรือชะลอโครงการ นะคะที่จะก่อให้เกิดความเสี่ยงนะคะ จนกระทั่ง ว่าองค์กรจะพร้อมรับมือหรือไม่นะคะแล้วก็ พิจารณาความเสี่ยงนะคะ ที่ยอมรับได้นะคะก็คือการเลือกวิธีการ นะคะตามความถนัดนะคะแล้วก็ต่อไปนะคะในหัวข้อต่อไปนะคะก็ ดูนะคะ แนวทางการดำเนินงาน ในการบริหารความเสี่ยงนะคะ ก็ จะมีระยะที่หนึ่งนะคะ การเริ่มต้นและพัฒนานะคะก็จะมีหนึ่งนะคะกำหนดนโยบาย แนวทางนะคะการบริหารความเสี่ยงนะคะ สองระบุปัจจัยเสี่ยงและประเมินโอกาสนะคะผลกระทบจากปัจจัยเสี่ยงนะคะสามวิเคราะห์และจัดลำดับความสำคัญนะคะของปัจจัยเสี่ยงในการดำเนินงานนะคะสี่ จัดทำแผน นะคะ บริหาร นะคะความเสี่ยงของปัจจัยเสี่ยงที่อยู่ในระดับสูงและสูงมากนะคะทั้งปัจจัยเสี่ยงที่อยู่ในระดับปานกลางนะคะห้านะคะ สื่อสารทำความเข้าใจนะคะเกี่ยวกับแผนนะคะ แผนบริหารความเสี่ยงนะคะให้ผู้ปฏิบัติงานขององค์กรได้ รับทราบนะคะและสามารถนำไปปฏิบัติได้นะคะ แล้วก็ หกนะคะ รายงานความก้าวหน้า นะคะ ของการดำเนินงาน นะคะตามแผน นะคะบริหารจัดการความเสี่ยงนะคะ แล้วก็ เจ็ดนะคะรายงานสรุปการประเมิน นะคะความสำเร็จของการดำเนินงานนะคะ ตามแผนนะคะบริหารจัดการความเสี่ยงนะคะ ต่อไปนะคะระยะที่สองนะคะก็ เป็นการพัฒนาสู่ความยั่งยืนนะคะ การพัฒนาสู่ความยั่งยืนนะคะก็จะมีนะคะหนึ่งนะคะทบทวนแผนนะคะ บริหารความเสี่ยงในปีที่ผ่านมานะคะสองนะคะพัฒนากระบวนการ บริหารความเสี่ยงนะคะสำหรับความเสี่ยงของแต่ละประเภทนะคะแล้วก็สามนะคะ ผลักดันนะคะให้มี การบริหารความเสี่ยงทั่วทั้งองค์กรนะคะสี่นะคะ พัฒนาขีดความสามารถ นะคะ บุคลากรในการดำเนินงานนะคะตามกระบวนการ นะคะ การบริหารจัดการความเสี่ยงนะคะ ค่ะ ต่อไปเรามาต่อ หัวเรื่องที่เจ็ดนะคะ ก็จะเป็นหัวข้อที่ว่านะคะผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ กับการบริหารความเสี่ยงนะคะก็จะมีผู้อำนวยการนะคะที่จะต้องแต่งตั้งคณะ ทำงานบริหารความเสี่ยงนะคะแล้วก็ คณะทำงาน นะคะก็จะมีหน้าที่ดำเนินการนะคะ ให้มีระบบ นะคะการบริหารความเสี่ยงนะคะมีการวางแผนนะคะการรายงานนะคะและการประเมินผล นะคะ แล้วก็ ผู้ปฏิบัติงานนะคะก็อย่างเช่นนะคะก็ได้แก่พนักงานลูกจ้างนะคะในองค์กรนะคะ ค่ะ ต่อไปแล้วก็จะมา ขึ้นเรื่องที่แปดนะคะในบทที่สามนะคะก็จะเป็นเรื่อง สุดท้ายนะคะใน ในบทที่สามนะคะ เรื่องที่แปดนะคะก็ เป็นการติดตามประเมินผลการบริหารความเสี่ยงนะคะอันนี้นะคะ เรามาดูนะคะการจัดทำแบบประเมินนะคะ จากผลการติดตามนะคะปรับเปลี่ยน แผนการ จัดความเสี่ยงในอนาคต นะคะโดยมีเป้าหมายดังนี้นะคะหนึ่งนะคะ เพื่อประเมินคุณภาพ นะคะหรือความเหมาะสมในวิธีการจัดการความเสี่ยงที่ผ่านมานะคะแล้วก็ รวมทั้งติดตามผลนะคะว่า บรรลุไปตามวัตถุประสงค์หรือไม่นะคะที่เราตั้งไว้ นะคะแล้วก็สองนะคะตรวจสอบความคืบหน้านะคะความคืบหน้าของมาตรการควบคุมนะคะว่าเป็นไปตามวัตถุประสงค์หรือไม่นะคะ แล้วก็ ต่อไปนะคะระบบบริหารความเสี่ยงที่ดีมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้นะคะระบบบริหารความเสี่ยงที่ดีก็จะมีนะคะ หนึ่งนะคะมีเอกสารวางแผนนะคะที่เป็นระบบ นะคะ สองนะคะทีมดำเนินงานนะคะพร้อมค้นหา นะคะและจัดการกับความเสี่ยงนะคะ โดยไม่หลีกหนีปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะคะสาม นะคะในการประเมินความเสี่ยงนะคะขั้นต้นนะคะ ควรจะมีการประเมินซ้ำนะคะตามระยะเวลาที่ที่ที่กำหนดนะคะเพื่อตรวจสอบความเสี่ยงนะคะเดิมและหาความเสี่ยงใหม่ นะคะอันนี้นะคะแล้วก็ สี่นะคะ มีหลักเกณฑ์นะคะการประเมินนะคะที่เป็นมาตรฐาน นะคะ ครอบคลุมองค์ประกอบทุกส่วนนะคะและห้านะคะ จัดทำรายงานนะคะเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ นำเสนอต่อผู้บริหารนะคะอันนี้นะคะ เรื่องที่แปดนะคะก็เป็นการติดตาม นะคะ ประเมินผลนะคะการบริหารความเสี่ยงนะคะซึ่ง ในบทที่สามเรานะคะก็จะมีทั้งหมด แปดเรื่องด้วยกันนะคะค่ะ ส่วนเรื่องที่สามนะคะก็จบไปแล้วนะคะสิ่งที่ครูจะฝากกับนักศึกษาในวันนี้นะคะก็อยากให้พวกเรานะคะไป ทบทวนนะคะเนื้อหา นะคะในบทที่สามนะคะที่ครูได้ พูดไปในวันนี้นะคะเพื่อที่พวกเราจะได้ เข้าใจนะคะมากยิ่งขึ้นนะคะก็ให้ไปทบทวนดูอีกครั้งนะคะไปอ่านนะคะไปอ่านซ้ำๆนะคะเพื่อ ที่จะให้ เราจำได้ ในเนื้อหานะคะเพราะว่าอีกไม่นานก็จะสอบแล้วนะคะ ก็ให้พวกเรานะคะได้อ่านเยอะๆ นะคะครูเป็นห่วงนะคะก็ สำหรับวันนี้นะคะก็คงจะ จบนะคะในบทที่สามเพียงแค่นี้นะคะ สัปดาห์ต่อไปเราก็จะมาขึ้นนะคะในบทที่สี่นะคะ ก็ขอให้พวกเราทุกคนนะคะ โชคดี นะคะในการที่จะสอบปลายภาคในครั้งนี้นะคะก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ